โอ้ยเสียงกบเสียงเขียด ฝนตกน้ำท่วม หาม่วงพี่น้อง ไปไปไปคนงาม พูนไปทางพูนบักนกกัน ไปน้ำบักเกียดพูนน่ะ ฝนตกแห้งทุนแต่ เสียงเขียดไหมห้องกูอากา น้ำท่วมเลย เอามาเก็บไปกินกับป่นแม่ผักแวน ผักแวนหน้า เบิ่งเบิ่งเบิ่งฝนตกแห้งครับ โอ้ยมาไต่เขียดนี่เขียดหลายเลยนี่ ห้องแอกแอกอยู่
ปวดปวด
หืม
ไม่ได้ซื้อสบู่มาถู
อันนี้ว่านเขาจนเขาไอ้ยาวปานนี่ล่ะพี่น้อง
นี่เดี๋ยวน้อยที่เลี้ยงเล่าไว้หัว
หืม นี่ ตัวนี้ก็ ไถว่านใหม่ๆ นี่ครับ เบิ่ง
บ้านเหรอไป
ว่านแล้วนี่ ไถฝนตกมา เบิ่ง โอ้ยกบเป็นตะลายเลยแต่ ว่ามาไต่กบ
ถ้ากันนั่นเอาอันชูรสอันนั้นมาก่อน คนเหลืองแล้วคนไว้นั่นน่ะ
อิหยัง
คนเหลืองแล้วน่ะ
กินที่ละฝุ่นหน่วยสุกมัน สุกค่าต้น
สุกมาด้วยดิเอาด้วยให้
ไถว่านแล้ว ขึ้นเลยโอ้ยหุ่น มันหวานหวานเลยวัน เอาไปกินกับข้าวแซ่บเลย เลี้ยงเออเฮ้อเป็นตะบ่อยากแท้
แม่เห็นอยู่นี่
ฮะ
มันเหลืองแล้ว
โอ้เลี้ยงเออเฮ้อเป็นตะบ่อยากครับ
โอ้ย
พี่เด้วัน
โอ้ยงามเลย
ล้วนเถอะ
เน่าเน่าวะนี่
โอ้ตรงหมู
หัวเหลือง
นี่เด้วัน
ไป
นี่สุกกินเบิ่งอะนะ นี่แม่กินเลยนี่ พี่
สิกินจักหน่วยอยู่
ลองมันหวานเลยเลย
บ่
เหลืองเหลือง
ไปบายโบก
นี่ปลาวะ
โอ้ยโอ้ยลักขึ้นไปพุ่นแล้ว
นี่
โอ้คุณ
เด้อ
แม่
ฮะ ไป
เวลาข่อยแน่มาก
นี่สุกเต็มนี่แม่มัน
เอาบ่ถึง
เมื่อนี่เป็นจะแซ่บเลย
บอกว่า
ก็ว่ามากินเบิ่ง
นี่
เบิ่งไง
นี่เหลืองไว้
เลี้ยง
ฮะ
หวาน
ข้าขอบคุณ
เออ
เส้นน้อยๆ
ฝนกำลังดิน
แบบเจ้าขายแหม
เขาวานไปนี่ไปเกียงวานไป
ว่านแล้วว่าน
วานแล้ว
เอาจักโล25 30 30โลละ20 600
มากินสุกๆบางวันค่าตน
ฮะ
มันกัดเบิ่งน่ะ
กินข้าวต้นเนาะ
เออ
แม่นบ่600แม่นบ่นี่หัวเลี้ยง
แต่
ไปเหรอ
หน่วยนี่เอามาให้
โอ้ย
วันกัดนะนี่เอาหน่วยนี่ไหม
เอาบ่ได้จักหน่วย
ป้าบอกมันเอาว่าถึง
<laughs> นี่ไหมนี่ไหมหน่วยต่ำ
บอกคนสูงมานี่แม่
ตำค่ะตำ
ๆนี่มัน
ว่าถึง
หน่วยนี่นี่ไหมนี่ไหมเหลืองเฮ้ย นี่สองหน่วยเดี๋ยวกล้องไหนี่สองหน่วย
ไป เอา
เอา
เอาแม่
นี่ไหม นี่แหมนี่สองหน่วยหนึ่งเหลียง
ไป ไปอ่ะ
นี่แหม
นี่น่ะ
เอออยู่แปะตามึง นั่นหน่วยหนึ่ง
แม่ย้อน
ข้างเทิง
สุกแล้ว
เนา
มันบ่เน่าเด้มึงมองสิกันสุกมันแตงสิแหละ
โอ้ยมันสุกอยู่บ่เนี่ยมันคือแข็ง
บ่แม่นถือคน
นี่เด้เนี่ย
หืม มันคือแข็งอัน
เนี่ยประวันมันเหลืองแล้วเนี่ย
ฝนก็ตกลิ้นบัดนี้
โอ้ย
เสียงกบเสียงเขียดอุ้ยเป็นแต่เขียดหลายแต่ว่าปลาเกียง
โอ้ยรักขึ้นนางทั้งละบาน
ฮะ
มันเหลือแล้วเขียดนั่นเขาบอกใจยังไต่ว่าซั่นเด็กปลาคอใหญ่ที่โตคออีหยัง
โอ้ยรักไหมนางทั้ง
เอา มาใส่ปลาคอย
อยากกินตุ่มมันบ่ ปลาคอใหญ่ ดูข้างสูหวานอยู่นะที่เราหักงาแบบนี้ ใหญ่มันปั้น
กูน่ะ ไปผู้หาผู้
ใหญ่มันปั้นมันเป็นเพียเป็นอันนั้น ป้าคุณน่ะมันเน่าว่ามันเลี้ยง เอาเสร็จแล้วพูด
พุ่นเครื่องกใหม่พุ่น
เห็นบอกม่วงขึ้นทั้งคุณแหละ
สะเดาที่
โอ้ยผมมองอย่างคือหน่อย
โอ้ยแต่มันใหญ่มันปั้นลง
โอ้ยเสียงเขียดไหม
แต่นั่นแหละมันสูงพี่อยู่อันนี้
เสียงเขียดไหมมัน
น้ำผีเน่าอยู่น้ำผีน่ะ บ่เห็นมัน
ผู้ใดบ่กิดกับบักนุกบ่
เออ น่ะเขา
บักนุกได้ล่ะ
เขาบักกิดบักนก นั่นล่ะ
ไต่เขียดหลายนี่
ว่าเราอุ้ย
พี่เด่นพี่แหม่วัน
ไม่สูงหลาย
นี่แหม่
ฮะ นี่กูได้แล้ว
ใส่ กัด บรรยากาศ
เอาเก็บเก็บ
คนลิ้นๆครับ หาม่วงสุกกิน
มันบ่แตก
มาข่อยซอยให้ปลาเกียง ฮะ พุ่นไปต้นพุ่น ผู้ใดไว้นั่น ไอ้นุกติ เว้ยคือเออฮะ มาจอดแผงอยู่นี่ มาลักหมูม่วงติ ไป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 หาพยาบาล เอามาลักหมูม่วงเนาะ อยู่คนละบ้านบ่แม่นติ
เอามาต้นอะไร
ไอ้นก ไปหาพยาบาล
โอ้ยมันเหมือนแบบตัวนี้
เดี๋ยวไป จับไอ้นุกกันนี่
ฮะ
เห็นโตแล้ว บอกม่วงมันเบ็ดตอนไอ้นุกอีหละมาลัก ไปไปไปหาพยาบาล
หมดหลายวะ
นี่
ไอ้ขึ้นบ่ได้เด้อหมดแดงเด้อ
เห็นโตแล้ว นี่ กินจนแขวร้อน
นี่ อุ้ยหมดแดงหลาย
เนี่ยโตขี่ลัก
อันยัง อุ้ย
มึงกันตัวเขาว่า
เก็บใส่กระสอบใส่ประวัน เก็บไว้แล้วล่ะฝนเร็ว
มามา
เก็บใส่กระสอบ
ว้ายมือลม คนฉี่ทางมา
โอ้ย
โอ้ย บาน
โยมหยัง
เหยียบน้ำ
โอ้ย
เอาที่ครับ
อย่าแสดงไอ้นก อย่าแสดง
เอาไปไว้ยังของ
อย่าแสดง ย่างดีๆ นะ
จังมาเอา
ย่างดีๆ นะ
คนละข้าง
คนรอนี่ โอ้ย หล่นใส่หัว
เจ้าข้างหลัง ข่อยข้างหน้า โอ้ย
ไป มันหลาย ไป
เอา
โอ้ย ไป